ไปปะวะนะ โอ้โดนว่ะโดน จะเคาน์เตอร์เขายังไงดีวะของแบบมันห่างชั้นกันเหลือเกิน แต่เป็นปืนหลอยใสหลอย โอ้ เกาะอย่างฟู ไอสัตว์ไอสัตว์ แตกสอง สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม Targamemer นะฮะในเกม naraka นะครับก็ต้องขอสวัสดีเหล่าจอมยุทธทุกๆท่านด้วยนะครับโอเควันนี้เราก็จะมาเล่นแบบโซโล่เดี่ยวนะครับด้วยตัวละครหูเว่ยนะครับหรือพยัคฆ์ขาวโรกันของเรานะฮะ ก็เป็นตัวละครที่ ค่อนข้างโอเคนะสำหรับผมอะ ก็คือ skill แบบโซโล่เดี่ยวอะผมว่าแม่งโอเคแหละมีเพิ่มเกราะเพิ่มเลือดเนาะแล้วก็
You must really want to win.
skill ทีมหมู่ก็ค่อนข้างดีมีแบบตึงศัตรู นะครับ ถือว่าใช้ได้ โอเคใน skill นะครับ skill ธรรมดาเนาะผมขอเรียก skill ธรรมดาแล้วกันครับ skill ธรรมดาก็ ของหัวเว่ยตอนนี้ผมปลดล็อกถึงขั้น3แล้วนะครับก็ผมขอเลือกเป็นในเนี่ยครับเสียงคำรามนะครับข่มขวัญก็จะเป็นการตึงศัตรูนะ เหมาะมากสำหรับ teamfight นะครับหรือเล่นโซโล่เดี่ยวก็คือชาร์จแล้วก็ใส่ได้นะครับ skill ไม้ตายก็เป็น skill ที่2เนาะก็แปลงร่างเป็นพยัคฆ์ขาวโลกัน โอเคเรามาลุยกันเลยครับก็มาดูนะฮะว่าผมจะเป็นหนึ่งในยุทธภพในเกมนี้ได้ หรือเปล่าครับก็ขอเลือกเลย
You must really want to win.
หูเว่ย หาจุดเกิดกันครับ จุดไหนดีวะ จุดนี้คนลง2คนละ จุดนี้ก็ไกลอีกแต่จุดเนี้ยดีนะจุดตรงกลางเนี่ย ของน่าจะเยอะผมลงจุดนี้จุดนี้ก็ไม่มีของทองอีก อันนี้มีคนลง1คน นั้นผมลงมุมนี้แล้วกันครับ กลับสู่สนามภารกิจใช้อาวุธระยะประชิดสร้างความเสียหาย500แต้มมาขอรับ quest ทันทีครับ รับ quest เดียวพอ ข้าน้อยขอคารวะ จอมยุทธทุกท่าน โอเค หวังว่ามุมที่เราเลือกนี่จะเป็นมุม <laughs> ไม่ตายง่ายนะเนี่ยเพราะเราจะเป็นหนึ่งในยุทธภพนะครับ เก็บสาลี่ศักดิ์สิทธิ์ก่อน มาเจอดาบทองตั้งแต่ต้นเกมเลยดาบคู่ เกาะฟ้าก็ถือว่าโอเค นะครับ เอามาเป็นสำรองไว้กัน
I'm out.
ถือว่าได้ของดีใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมนะตามหาแล้วเปิดสมบัติที่กำหนดโอเค ไปเก็บของไปด้วยแล้วก็ ทำ quest ไปด้วย ก็ต้องหาพวกยาก่อนครับ สายสปริงยาเอามาก่อน ผมชอบง้าวมากเอาง้าวมา
Would you look at that?
เจอเสียงอะได้ยินเสียงอะ นั่นไง เอาเลยปะล่ะ ว้าว <laughs> สัตว์ พยัคฆ์ขาวโลกันคำรามนี่
We're stronger together!
กระโดดฟันก่อนแม่ง โห มีใครมาจุนเปล่าเนี่ย เฮ้ยหนีไปได้ แตกหนึ่ง
You get the claws.
ทุลักทุเลอยู่พอสมควร ดาบคู่หอกโอเค หีบอาวุธ ผงเกาะเล็กโอเค
That fixed it.
เก็บของก่อน เสียงเราเดินเองไหม หรือเสียงคนเดินวะ กูหลอนแล้วเนี่ย เสียงใครเดินวะ หรือปลา <laughs> ว่ายน้ำวะได้ยินเสียงน้ำหาสมบัติที่กำหนด
Now that's a weapon. Let's uncage the tiger.
วิ่งไปทำ quest กัน สายสปริง ดาบไม่โอเค
Ooh, I'll find a use for this.
รู้สึกเหมือนวงเริ่มบีบแล้วเนี่ย ขอรีบไปทำ quest ให้เสร็จก่อน ตอนนี้เหลือ38คนนะครับ อยู่ข้างบน ขอทำ quest กัน โอ้ย17วิ ทันไหมน้อ
Look at
โอเค เสร็จสิ้นภารกิจ นี่คือรายการปล่อยโจมตีกับขั้นสุดท้ายศัตรูจะได้รับเอฟเฟกต์ฟื้นฟู 75 ของความเสียหาย ก็โอเคนะ เอามาก่อน ได้ยินเสียงเท้าแล้ว มุมไหนวะ ซ้ายฝาวะ เฮ้ย เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะ แต่ได้ยินเสียงเท้านะ นั่น นี่ไง นี่ไง โอเค เขาชาร์จ เขาชาร์จ
Any of you bums gonna help?
โอ้ เล่นพยัคฆ์ขาวเหมือนกันเหรอ หลบกัน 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 โดนเต็มข้อกู
Not yet.
โอ้เกาะกูแตกก่อนอีก
Need more time. And you thought I was dangerous before! And you thought I was dangerous before!
โอ้ สูสีกันมาก
And you thought I was dangerous before!
เฮียโดนเขาขย้ำกลับ
I thought you were supposed to be good.
ชิบหาย เฮีย จะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ยกู เกาะก็ได้เปรียบนะ โอ้ยแท่นบูชาอยู่นอกวงอีกต่างหาก โอเค เหลือ29คนนะครับ ตอนนี้ ต้องรีบเพ่นกัน 1 นาทีต้องหาแท่นบูชาให้เจอ 40 วิ ทันไหมเนาะ35 วิ โอ้ย เหี้ยแท่นบูชาอยู่ตรงจุดไอ้นี่อีก จุดระเบิดลงอีก30 คนตอนนี้20 วิสุดท้าย ทันไหมเนาะ15 วิสุดท้าย10 วิสุดท้าย เชี่ยเรามาเกิดในจุดแบบ จุ
A cat has 9 lives.
ดแบบ
Then a tiger has at least a few.
จุดเดือดอะ หาที่หลบกันแล้วกัน โอ้ยตาย ตอนนี้บวกกับใครไม่ได้แล้วล่ะ เฮ้ยไอเทมอย่างฟูเลยแม่งไม่น่าตายเลยเราไปหาเรื่องเขาก่อนด้วยนะ ปืนกัน
Look at that.
บวกตอนนี้ก็บวกไม่ได้ มีคนป่ะ เชีย นั่นไงมีเสียงสู้อะ บวกตอนนี้กูตายแน่ สู้ไม่ได้นะครับ ถอยก่อนอย่างเดียวหนีอย่างเดียว ไอเทมไม่พร้อม เปลี่ยนเป็นปืน
Would you look at that?
เพิ่มความเร็วกระสุน กระบอง เชียเอ้ย อยากได้ดาบได้โล่เร็วๆมาก ชนะลวด2ปืนศิลา โอเค ขอซุ่มจุดนี้ก่อนครับ สังเกตการณ์ก่อน ได้ยินเสียงเท้าอีกแล้ว ด้านล่างเหรอ เกือบตก ขอเกาะหน่อย สายสปริงอีกอะ จะเอาที่หนึ่งก็เอาได้นะแต่มันจะไม่มันนะเนี่ยมันจะไม่มันไง
The shadow will shortly begin to spread.
ก็คือร้อยเขาตายกันอย่างเดียว เฉย ผมว่าของดีๆตอนเนี้ย นั่นไงที่พื้นมี ดาบใหญ่อยู่ โอเค ที่เหลือขาดโล่
The shadow thickens.
เงา ได้ยินเสียงคนเดินอยู่ เสียงปืนอะ มุมไหนวะเนี่ย มาใกล้เราละ บวกไม่ได้บวกก็ตายตอนนี้ นั่นไง
I'm being hunted! A little elbow grease, back in action. All this needed was a tune-up.
บวกลำบากมากเลยของแบบกากเนี้ย18คนสุดท้าย เฮ้ยวงแม่งบีบแล้วของก็ไม่พร้อม ไปหาของเอาดาบหน้า เกาะเขาดีฝ่าแม่งเมื่อกี้ดวลกันอะ วงบีบวงบีบ นั่นไง มันไกลไปป่ะวะนะ โอ้โดนว่ะโดน สายหล่อยที่แท้ทู ข้างล่างมี3แล้ว ไอ้เหี้ยนี่มามุมเราอีก
This needs repairs.
เราสู้เขาไม่ได้เลยอาวุธตอนนี้ เพ่นอย่างเดียว เราก็ต้องไปหาอาวุธคนเขาตก อะ
All this needed was a tune-up.
มาอีกแล้ว เฮ้ยบวกตอนนี้ก็บวกไม่ได้
I'm being hunted! And you thought I was dangerous before!
จะเคาน์เตอร์เขายังไงดีวะของแบบมันห่างชั้นกันเหลือเกิน ภารกิจคุ้มกันเสร็จสิ้น ของมันห่างชั้นกันเกินนะเพื่อนๆ โอเค นู่นอยู่มุมนู้นอยู่มุมบนอยู่นู้น
Oh yeah.
The shadow will soon spread.
เห็นหน้าพวก
Someone hit me. I dare you.
แม่งก็ล่าแต่เรานะเนี่ย ศึกเอเลี่ยนปะทะพีเดเตอร์ผมขอตั้ง ชื่อตานี้
A little elbow grease and I'm back in action.
เขาหน้าเจอคนอื่นอยู่มีคนบวกอยู่ข้างบน นี่ไงเปลี่ยนเป็นปืนหลอยใสหลอย โห เกาะอย่างฟู เชีย
All this needed was a
สายหลอยที่แท้ทู ลบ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  ของเราแบบคนละเรื่องกันกับเขาเลย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
Tiger. Cool.
แตกสอง เย้ดาบกระบี่ดาบใหญ่ เพนโอ้โหทันไหมนะกู อะไรวะ ทันเถอะไม่ทันไม่ได้นะกูสู้มาถึงขนาดนี้ โอ้โหทันเถอะ ผมจะตายแล้ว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 โอ้ สัตว์เอ้ย โอเคได้ที่7อดเป็นหนึ่งในจอมยุทธเลยโดนวงดูดตายโอ้ยเหลือ5คนสุดท้ายนะครับ ว่าไม่เป็นไรกำจัดไป3นะครับ สะใจตอนจังหวะสวนกลับคอมโบนั่นแหละ ดิ้นรนดิ้นรนดิ้นรน ครับแม่งก็ดิ้นรนจนได้ที่5เนาะเสียดาย โดนวงดูดตายเฉยตายแบบ เจ็บใจมากเลยเพื่อนๆ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีเหล่าจอมยุทธทุกๆท่านนะฮะแล้วก็พบกันใหม่นะครับใน EP 2 ครับสวัสดีครับ